ล่าสุดฝ่ายปกครองที่จังหวัดกระบี่ไปรวบตัวคุณยายวัย 76 ปี ที่นั่งขายยาบ้าในร้านขายของชำหลังจากก่อนหน้านี้ไปจับชายคนหนึ่งที่ขายยาบ้าแล้วก็ขยายผลมาไปดูการจับกุมครั้งนั้นกันก่อนครับ นี่เป็นนาทีที่ฝ่ายปกครองจังหวัดกระบี่นะครับเข้าไปจับกุมนายภูไทยอายุ 46 ปี หลังสืบทราบว่ามีพฤติกรรมขายยาบ้าให้กับคนเสพในพื้นที่ จากการตรวจค้นพบยาบ้า 145 เม็ดซุกซ่อนอยู่ภายในหมวกและในกระเป๋ากางเกง จากนั้นก็สอบสวนนะครับทราบว่าไปรับยาบ้ามาจากชายรายหนึ่งมีเครือข่ายเดียวกันที่อำเภออ่าวลึก เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งครับในตำบลอ่าวลึกน้อยเปิดเป็นร้านขายของชำไปเจอกับนางถนอมอายุ 76 ปีแล้วก็เจอยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในผ้าสรงในห้องน้ำจำนวน 164 เม็ด ยายถนอมยอมรับนะครับว่ามีชายคนหนึ่งมาฝากขายให้ตนเองเนี่ยขายราคาเม็ดละ 30 บาทรายได้ก็จะแบ่งกัน แล้วก็เสพเองด้วยวันละ 2 เม็ดยายเสพเองนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งตำรวจสภ.อ่าวนางและสภ.อ่าวลึกดำเนินคดีกับทั้งสองคนในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในความครอบครองดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ